สองปึ๊บนั่นเครื่องแรงเครื่องแรงเครื่องฟีดเครื่องฟีดเดี๋ยวรอมอไซค์ไว้ก่อน เอายังเอานะ เอานะเตรียมนะ
ถ่ายที่หมา
เตรียมนะเดี๋ยวเอาไป เอามา เหนื่อยสงสัยจะเหนื่อยเอามาลูกมาเร็วลูกมา เอาเร็ว เอาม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 าเอาเร็ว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 เอาเร็ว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 อุ้ยเอียงกันเท่เล่มาเลยเว้ยเอาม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 าหาพี่มามามาหาพี่มาลูกมามามา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อย่าเลยมึงอย่าเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหลายรอบแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยข้าขอครับ ขอลูกขอ เอ้ยบอกขอ ดื้อได้ มาจับเป็นอีกรอบป่ะ ครับโอ้ยเหยียบตีนเอาหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง ครับ เอายังเอายังเข้าไป
โอ้โหวิ่งไวอะ โอ้
ขาไปนะครับทำความเร็วไว้ที่120
ปั๊บ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
<laughs>
แต่พอทุกของหนักขากลับเหลือแค่
โอ้
ดูดิ
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดูดิเอามาไง
ดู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 
มา ครับเอา เร็ว มาเป็นรถถังมาเลยลูกเร็ว
ยก
น้ำท่วมน้ำท่วมลูก
ยก ยกยก
มามามา
ยก <laughs> โอ้โหมาได้เฮ้ย
มาเร็ว ได้เว้ยสาวมาลูกสาวพ่อเลย มาเต็มที่ เฮ้ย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 อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยมั่ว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 นี่มานี่ ข้ามมานี่มาเดี๋ยวมามามา ไม่ปล่อยนะ ปล่อยข้าวก่อนขอ เฮ้ยขอเฮ้ยเฮ้ยขอบอก ตายเขา
<laughs>
อีกรอบพอเนาะ รอบกลับบ้านเนาะ เอามา มาเร็วหนูเร็วมา เอามา
อันนี้หมาไทยนะฮะหมาไทย
เร็ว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 
หมาไทยครับ ฝึกหมาไทย วิ่งมาแล้ว
นี่ เอามานี่ มา
ตัวเมียด้วย
แข็งแรงนะ
แข็งแรงเลย ตัวเมียด้วย เหนื่อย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 
ยังไหวไหม
ไหวไหวไหว
ดูแล้วยังได้อีกนะ
ยังได้อีกยังได้อีก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ โอ้โห
โอ้แน่นอน
มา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 
พอแค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้โห